เอาเค้กไปอยู่ข้างของกินกันจ้ะ
นี่ วันนี้ก็วันนี้ มาตอนเช้านะคะกับน้องคำพองแต่ว่าเออ มีหลานก็เลยกลับไปให้พี่เคอมา มาซื้อของของน้องคำพองนะคะนี่เต็มไปหมดเลยค่ะ นี่ <laughs> ผักอะไรไม่รู้จะไปเลี้ยงเพื่อนๆนะคะ อืมโอ้เต็มไปหมดเลยค่ะเยอะมากจะทำมาร่ากินค่ะ ตอนนี้ก็จะไปเอาเค้กนะคะไปเอาเค้กที่สั่งไว้เมื่อวานนะคะ เอาเค้กแล้วก็กลับไปที่บ้านน้องรออยู่ ก็เขาก็จะทำตอน กลางวันนี้เลยค่ะ ก็พาไปร้านเค้กไปเอาเค้กนะคะน่าจะมันจะเป็นยังไง
ร้าน
มันเป็นเขาเนี่ย
สองโมงเหรอเขากัน
อืม กลับกัน กลับ
เนี่ย
ได้แล้วนะคะได้แล้ว สั่งปอนใหญ่ได้แค่นี้ปอนใหญ่ อืม ก็อย่างดีเลยนะคะใส่กล่องอย่างดีเลย ของมันจะมาเอาแต่ว่าไม่ได้มาตรงนี้ ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> อืม เค้กเค้ก สวยงามตามท้องเรื่อง ราคาก็งามเค้กงามราคาก็งามด้วย นี่เอามาให้น้องสาวแล้วเขาสาวๆเขากำลังเต็มผักอยู่ เต็มผักจะทำมาร่านะคะทำมาร่ากันกิน <laughs> มาร่า ใส่ผัก มีผักกาด ผักถู ผักถั่วน้อยอ่ะ <laughs> ผักถั่วน้อย
ถูน้อย
ผักอะไรผักมันเตา
มันห้องพัก
แล้วก็ผักบุ้งนะคะผักบุ้ง กะหล่ำปี ช่วยๆกันทำนะคะเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็ทำเสร็จ เป่าเค้กได้เลยค่ะ ไฟไม่มีต้องทำตอนกลางวันนะคะ
ในกลางขึ้นมาเลย ไปขึ้นมา
ตอนนี้ให้สาวเขาเต็มผักก่อนนี่ตอนนี้ก็เต็มผักเสร็จแล้วนะคะน้องพองก็ จะทำผักลวกนะคะทำเป็นหม้อใหญ่เลยค่ะ นี่ทำเป็นหม้อใหญ่ๆเลย วันเกิดน้องสาวนะคะน้องฟองเป็นคนทำ มีไส้กรอกลูกชิ้นแล้วก็มีเส้นมาล่านะคะเราจะทำมาล่านี่ ตอนนี้ก็เพื่อนๆเขาก็กลับบ้านกันอยู่นะคะไปตักน้ำกันเดี๋ยวจะมากินกันนะคะอันนี้ก็ เต็มของแล้วก็จะทำวิธี มันเอานะคะ จับหน่อย ให้เจ้าของวันเกิดมาจับกล้องให้หน่อย เอาตักลูกชิ้นมันออก
เจ้าของวันเกิดมันจะฉันตั้งเอาเอาความจบมึง
ลูกชิ้นไส้กรอกมันเยอะเกิน ผักเอาใส่ไม่ได้เลยค่ะแล้วก็เส้นมันก็เยอะ มีจานให้เอาไปตักน้ำ ตักน้ำเองค่ะ
โอ้โห มันมาห่อมันยังมาห่อ
เฮ้ย ใส่ได้หรือเปล่านะเอาใส่ละ ใส่ไปเลยค่ะ โอ้โหเยอะเลย เส้นมา ร่า มาร่าสุดชิงตุ เอาฝากข้างหลังมาให้ด้วยสิ มืดมากค่ะ นี่ก็เอาไปข้างหลังมาโทรโทรขึ้น
หมด ตื้อ
มืดตื้อ
ๆนี่ ตักน้ำแต่เนาะ
ๆตั้งนานไหม
มันใจไปตักตึง
มันตัวมือไงทำค่ะเออ
มันใจไปตักทางนี้ หากเดียวแค่ก็
จันโน่นไปตักเลยนะนำวัดอะ
วัดสิงอะค่ะเขาก็หาล้างเหมือนนี้กันเลย
บ่รู้ละ
ล่างอะ
อืมล้างมันนี่ให้ปอจนคำเข้าไปล้าง
เก็บเปียกเลยค่ะคนเดียวเก็บเปียกอันนี้ล้าง
ไม่ต้องไฟอบมูเนาะ
ทางไข่ถามไข่ ติวออกมาถามก็ได้วันใจตาเพราะนั้นใจจากเขามาหันมีกี่ก็โอ้เขาย้ำเลย แบ่งกันกินอีกรับห่างเขาเองทั้งมันจากเขากินกันโต๊ะกันจานเขากินไก่นั่นปั้นอะไรกันการร่างน้ำบัวก็เอง
มืดค่ะ
อืม
มืดก็ไล่
อยู่ตรงนี้เลย
เนี่ย
อืมตังในแขนนี่
มืดมืด <laughs> ไม่เห็นหน้าเลยนะ โอ้โหผัก ผักร้อนร้อนนะคะ ผักร้อนร้อนกับเส้นร้อนร้อนเลยค่ะ
เต็มหม้อ
เต็มหม้อไปเลย
ที่เคยไปของ หมอหลวงอยู่นี่ใช้น้อยนะ
อือหือ กินให้ขี้แตกไปเลย <laughs> โอ้โหสุดยอด สุดยอดเลยค่ะสุดยอดเลย เดี๋ยวรอดูตอน น้องฟองจะทำกับอะไรเอามาราดใส่นะคะอันนี้ก็เราก็ต้มผักไปก่อนนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นี่จะเป็นถุงไว้นะคะ พริกเกลือมาราดในมันก็จะมีพริกหรือว่าอะไรต่างๆมาราดแล้วอะไรไม่รู้นะคะในมันเนี่ย น้องฟองก็ไม่รู้ <laughs> ตอนนี้ก็เต็มมาเสร็จเรียบร้อยนะคะเป็นจาน อธิบายทั้งสองซองเลย จะใส่แล้วนะคะ เทใส่ทั้งหมดได้ไหมเนี่ย นั่นแหละ โกงเผ็ดสองเฮง สุนดูก่อนนะคะชิมดูก่อน ใส่ไปชิมไปนะคะกลัวมันไม่อร่อย
น้ำมันจะมาใช้ไม่มาเขากัน
มีอยู่นี่
อันนี้เป็นเบื้องหลัง
ใส่น้ำหวาน
อันนี้เป็นเบื้องหน้า
มัน น้ำหมอมันหันใช้ไปเอา
ใส่น้ำหวานหวานเนี่ย
เอาไปใช่
เอาไปกินอะไรซะ
น้ำมันหมอมันเนี่ย
มันใครกินน้ำมันก็กลับมาตักน้ำมันใส่อ่ะ มันหวานไงเฮ็ดแห้งอย่างนั้น
ในแถวนี้ก็ว่านะ น้ำมันเขาไม่กินเอาไปก็เหี่ยวเยอะ แล้วกันน้ำมันอันนี้ก็
กินกับพักมันแหกชุโยเอีย
อืม
เข้าคนให้เข้ากัน ปะโท เป้ไหล
เอาหอมมาก
โอ้พริกหนุ่ม หอมมากๆเฮ็ดกับอีเต้ยกันกันเนาะค่ะเนาะ
อืม อืมร้อนก็ร้อนมาก อืม
น้ำก็เฮ็ด
ปอซ้ำปอ ค่อยกินนะคะ <laughs>
อือหือ
ลมพลัง
เส้นมันเน้มตัดอะ เฮ็ดเองก็กีบกับน้ำพริกเตยกัน
อืม ใช้ไปเข้าไปครับมาตานเปิดจึงกินเฮ็ดอัน
เอาลง
<laughs> ยังเข้ากันเลยเนี่ยนี่
เข้าเนี่ย
ยังไม่เข้ากันเลย มันเคี้ยวอยู่
สุดยอดอะนี่ได้ ไปใจไปข้อ
<laughs> หอม หอม หอม
เอาก็เอาน้ำน้ำนี่มา ทำไป อืม
เห็นตะบุตะป้าของเขายาก็ตัวตัดตัดนี่ครับ
เฮ้ยอะหวาน โอ้จิ้มมันกินไปกินหมูกระทะน่ะจิ้มมันกินนี่เอากระทะ จับตัดมัน
จิ้มด้วยกันนะเจ้า เจ้าเสีย
ชิมดูก่อนชิมดูก่อน ชิมดูก่อนนะคะ อืม อร่อย ใส่พริกอีกไหม
อร่อย
ไหนมันใช่ไรกันร้อนเนี่ยจังกินเนี่ย
ไหลกะหวานกะ เฮ้อจิ้มจ้า
กันร้อนนี่หวานจังกินเนี่ยคนล้มจะกินได้อยู่
จิ้มมาเหอะ
จิ้มมาเหอะ
มันก็ชุดจิ้มอ่ะ เดี๋ยวมันจิ้มก็เฮ็ดมันจิ้ม
ป้าวุ้นจิ้มไหมป้าวุ้น
หวาน
ตัด
ตายสองสอง
เออปลาได้สองมือยาวไปเลย
อันนี้เป็นเบื้องหน้านี่หอยปีอันนี้เป็นเบื้องหลัง
ยาวก็ตัวตัดตัดเรื่องมันมาจังกินเลย
ตัดเส้นมัน
ตัดเส้นมัน ตัดให้ขาด
ตัดเส้นมันให้ขาด
จิ้มได้อะจิ้มอะ
จิ้ม จิ้ม จิ้มดูก่อนนะคะอร่อยไม่อร่อย
ซื้อไว้
อร่อยอร่อยอร่อย
ซื้อไว้ อร่อย
อร่อยจริงๆ
นี่ก็ จริงจังมาก กับการ
จริงจังแค่ไหน
กับการตัดผัก
จะตัดเส้นมัน เส้นมะระ เส้นมะระ
มาร่าสุด
ยอด
เชียงตุง สุดฝีมือน้องฟองทิพย์ด้วยค่ะเนี่ยไม่ใช่สุดเชียงตุงอ่ะ
น้องพองเป็นคนทำให้น้องคำจัน
คำพ้อง
คำผอง
นี่ อ่ะ ได้ยินกันเนี่ย
มาอะไรกันนี่ห้องคนอันที่กินมากินหมูห่อนเองหวาน <laughs> คนนั้นห้องกันที่กิน
ลูกชิ้น
มากินอันมันอันมากินอัน
อร่อยมากเลย อร่อยมากๆ
นี่มันหวานนี่นะมันห่อนนี่มันกัดมาของหวานอ่ะ
เราก็จะทำนี่นะคะ จะทำน้ำซุปนะคะน้ำ น้ำลูกจิ้นมา เพราะว่า แกงจืดแกงจืด
ทำต้มจืด
ปิดไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวทำต้มจืดแล้วก็มาดูตอนสุดท้ายมันนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆเข้าไปตักน้ำกันอยู่ค่ะเดี๋ยวมาดูกันค่ะ
ตายเลย
จะมีสาวมาเยอะขนาดไหน
สาวน้อย
นี่สาวๆก็มากินแล้วนะคะวันเกิดนี่ กินมาร่ากันอยู่ ไอซีเนี่ยช่วยถ่ายมึง
สารอันเรียกนี่ก็มันตำกลางห้องเด้อ
ก็หน่อยก็หัน
ตอนหน่อยเขามาอยู่จำกันถึง ทั้งเรื่อง
กินวันเกิดกันอยู่ เฮ้ยทางซีโน่นหันเตเวลขนาด นี่นะคะเราก็ไฟก็ไม่ค่อยมีนะคะเอ่อจุดเทียนให้น้องสาวเขาก่อนนี่ กำลังเต็มวันเกิด ตอนนี้ก็หกโมง หกโมงนะ
โมงหกโมง
หกโมงยามค่ำ
โอ้ยช่างอ่ะ
แมวแมว
แมวพองไฟ
โอ้ย ไปซื้อ
พัดที่กินน่าเกินมึง เหรอ พัดที่กินมันเกินมึงท้องก็
อ่ะ ยกเลย ยกเลยค่ะสวยงามตามท้องเรื่องนะคะไอ้น้องจันนนท์เรายกไป <laughs> ไป ไปเลยค่ะ เจ้าของวันเกิดอยู่ข้างนอกนะคะ
ไปเลย
Happy birthday
ไปตาตา
เข้าไปเข้าไป <laughs> ลองลองลองเอาเอา
ไปไปห้องมา ไปห้อง จะว่ามีไปตีตี
น้ำเหมียว
ตีปากตีเนื้อตั้ม บาแหงกันเนาะอ่า
ใจเนี่ย
Birthday.
Happy birthday to you
มือผักยางมือเสียงเขาหมอไว้ของ
ว่าแห้งแห้ง
อีเมมันบากไปยัง
อ่ะ
ดี มาแหม
แล้ว
มันมืดมืดหน่อย
เกลือ มาอยู่ไหม
ไปถ่ายยินยัง
มืดมืด ใจเนี่ย ร้องแรงๆหน่อย
นี่ก็ห้องต้มค่ะ
เสียงไม่ดี อ่าอันนี้บอกแล้ว
ถ่ายบอกว่าจอมดอกมันเราไม่ยิน
อ่าสุขสันต์วันเกิดอธิษฐานก่อน
อ่านของงานเป็นเป็นเป็นคนลงเฮ็ดจัดงานมันเป็นอ่านหลายกล่อง ถามนักเรียน
อันนี้
เรียบร้อยแล้วนะมืดมากเลยค่ะ
ไม่เห็นหน้าแล้วเนี่ย
มืดมาก